แล้วพี่ใส่สิบเจ็ดด้วยอะ feel มันก็จะแน่นๆประมาณนี้แหละโห บางฝุ่นแม่งโอ้ยเหี้ย เร่งแบบอย่างไวอะ เหยียบไปปื๊ดโอ้เร็วนะผมว่าโหปกติขับเบนซินนี่ เหยียบหย่อยๆนี่ไม่ได้ไปเลยนะ อันนี้คือแบบโอ้โห อันนี้คือกล่องมันติด stand standby อยู่ข้างในเหรอครับ
ชอบใต้พวงมาลัยผมมาซ่อนในใต้พวงมาลัย
อ๋อ เดี๋ยวผมขอ run-in มานิดนึงช่วง run-in มันจะอาจจะมีเสียงฟืดๆหน่อยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าผ้าเบรกกับจานเบรกมันใหม่ครับ มันก็เลยแบบ อ่ายังไม่แบบยังไม่ลื่นครับมันสากอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้าตกใจเพราะว่าพอเราเบรกแล้วมันดังอะไร แต่เดี๋ยวผม run-in ไปเพื่อมันก็หายครับ ปิดเสียงครับ เนี่ยเห็นปะเสียงวืด เพราะว่าจานเบรกอะไรมันยังใหม่อยู่ครับ มันก็เลยดังพืดพืดพืดหน่อย แต่ไม่โดนนะถ้าโดนอ่ะไม่ต้องเหยียบเบรกก็โดนก็ดังละดังแบบ
อ๋อแค่วิ่งเฉยๆก็ดังเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าวิ่งเฉยๆก็แบบดังคลืดคลืดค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 ืดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เนี้ยไม่มีเสียงเลย โชคดีมาก
แต่ใส่แล้วดูเต็มนี่
ใช่สวยสวยครับ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดจะเล่นแต่ว่ารถเรามันล้อมันไม่ได้ใหญ่มากมันต้องไปใส่กับไอ้พวกแบบ ไซส์ใหญ่ๆไซส์แบบสิบเก้ายี่สิบอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรถเก๋งอะไรเงี้ยโหมันจะหล่อมากไอ้ไอ้
อ๋อ
W Work ตัวเนี้ย รถพี่สีเข้มอ่ะใส่ใส่ขึ้นแต่รถผมสีขาวไง ถ้าสีขาวใส่ล้อชุดเนี้ยมันจะมันจะเด่นเรื่องสีโครเมียม
ครับผม
มันจะไม่ค่อยเด่น ถ้าใส่ถ้าเป็นรถสีขาวนะ อันนี้แค่คันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียวเหรอพี่ไม่ไม่ได้แบบติดกล่องเอ้ยไม่ได้จูนไม่ได้ remap อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็มีจูนมาบ้างครับจูน
อ๋อมี remap แล้ว
มี remap แล้ว
อืมก็จูนดีนะ คือถ้าปกติไอ้รอบแบบประมาณพันห้าพันแปดพันเก้าสองพันอ่ะหย่อยๆแบบค่อยๆออกอ่ะ มันจะแรงตกเลยมันจะหาย
อ๋อ
แรงมันจะหายโดยปกตินะ อันนี้มันขอบสิบเจ็ดด้วยไงก็เลยแปลกใจ
ครับผม
เนี่ยเหยียบปื๊ด ถ้าปกติถ้าสิบเจ็ดอ่ะมันจะ โหแทบจะวิ่งไม่ออกเลยอะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนใส่มาแรกๆมัน
มันจะเป็นอึบอัพอึบอัพครับ
เวลา ใช่ใช่มันมีเสียงผมก็เลยเอ๊ะโช้คมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ ไม่ครับปกติครับ ถ้า คาราเบียนรุ่นแรกจะมีเสียงโช้คข้างหลังครับเวลาแบบข้ามเนินยืดยุบอ่ะมันจะดังอึบอัพอึบอัพนิดนึงเนี่ยมันจะดังเงี้ยเนี่ยจะดังเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ครับ มันมีเสียงผมก็เลยสงสัยเอ๊ะมันโช้คมันมันเสียหรือมันอะไรหรือเปล่า
ไม่เสียครับไม่เสียครับ เปิดแกะกล่องมาใส่ก็เป็นเหรอครับ จะมีแค่ตัวใหม่ล่าสุดอะที่เป็น Gen สามเขาแก้ให้แล้วแต่ว่าก็ ก็พัฒนาพัฒนาขึ้นไปเยอะเลยครับ test ให้มันชัวร์นิดนึงนะเดี๋ยวปล่อยรถไปแล้ว ขี้เกียจให้ลูกค้าวิ่งกลับมาแก้
ผมอยู่ไม่ไกลมากผมอยู่บางพลีเอง
อ๋อโอเคครับ ดีอยู่
ที่แรกอะผมว่าผมจะมาใส่สตัดร้านพี่นี่แหละแต่เผอิญว่า
ครับ
งบงบไม่ถึงไงเพราะที่ผมดูไว้ตอนนั้นเห็นโพสต์พี่น่าจะประมาณหมื่นเก้าเจ็ดร้อยละมั้ง
อ่าฮะ อ๋ออ่า Profender Carabian อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้นแหละ
ครับ ก็ถ้าพวก strut พวกเนี้ยราคาไม่ข้ามสองหมื่นอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นแพงๆขึ้นไปก็จะเป็นพวก H-Drive อาร์ เอส อาร์ Tein Flex อะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็กระโดดเลย
ก็ ทีแรก
สองหมื่นเก้าสี่หมื่นห้าห้าหมื่นครับ
แฟนก็ตั้งไว้ให้สองหมื่นแหละทีนี้เผอิญ
ครับ
ต้องใช้เงินก่อนก็เลยอ้าวไม่พอ
ครับ
เลยไปเจอรุ่นพี่ทักมาพอดีว่าเขาจะปล่อยพอดี
ผมว่าคุณภาพมันจะได้ตามราคาครับเพราะว่าถ้าเราแบบ อ่าอยากได้ feel แบบโอเคเริ่มต้นแต่ง strut อะไรเงี้ย feel ก็ถือว่าโอเคครับในคาราเบียนกับ อ่าตัว Profender แต่ถ้าอยากได้แบบ ความแบบนุ่มขึ้นไปอะไรเงี้ยผมแนะนำก็อาจจะต้องกระโดดไปเล่นพวก Tein พวกอะไรเงี้ยก็จะได้นุ่มกว่านี้อีกระดับหนึ่งเลย แต่ feel อันนี้ก็ถือว่าปกติครับแล้วถ้าพี่ใส่ strut แล้วพี่ใส่สิบเจ็ดด้วยอะ feel มันก็จะแน่นๆประมาณนี้แหละโห บางฝุ่นแม่งอุ้ยเหี้ย <laughs> หินกระเด็นใส่ แม่งน่าเกลียดมากเลยติดบังฝุ่นนี่ เข้าใจเลยว่าเออปกติไม่เคยเจอนะแถวเนี้ย กี้เพิ่งเจอคันคันเดียว ดีโหหินหินกระเด็นหินนิ่มๆเบาๆ เป็นหินก้อนใหญ่ๆนี่เรียบร้อยเสียว เบรกก็ตึงขึ้น ตึงขึ้นนิดนึงครับ
ตึงกว่าของเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจานมันอ้วนกว่า
อ๋อ
จานของเดิมมันอ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมิลครับ แต่อันนี้มันจะอยู่ที่ยี่สิบสองจุดห้า จานจะหนากว่า แล้วก็ผ้าเบรกใหม่ด้วยครับ แต่ยังดูดไม่เต็มที่เพราะว่ามันยังของใหม่อยู่ ใช้เวลา run-in หน่อย อุ้ย ถ้าเหยียบเยอะนี่kick down เลยนะ
<laughs>
เหยียบแบบว่าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป พอใช้งานไปก่อนครับภาพใหญ่ๆเลยครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเสียงมันจะเงียบลงเสียงหัวเบาโช้คด้วย
ถ้าตัดเรามันสมมติว่าถ้าตัดเรามันมันแตกมันอะไรอย่างนี้เราซ่อมหรือว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่ไปเลยพี่มันไหนมันดีกว่ากัน
ครับ อ่าได้ได้ทั้งคู่ครับ ถ้า ถ้าพี่อยากเล่นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่ก็อาจจะแบบปล่อยตัวเก่าแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะว่า gen พี่เป็น gen แรก gen แรกกับ gen สามเนี่ยผมกล้าบอกเลย gen สามเนียนกว่า คือพี่ต้องเข้าใจเลยนะมันปีกว่าแล้วอะมันก็จะแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ มันก็จะดีต่อผู้บริโภคแล้วก็
เจนสามมันแพงไหมพี่หรือว่าราคา
อืมราคาเท่าเดิมครับหมื่นเก้าห้าครับถ้า
เท่าเดิมอ๋อ
gen แรกสึกหมื่นเก้าครับถ้าหนึ่งเก้าห้าเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ gen สองแล้ว
อ๋อ
gen สองก็ปรับปรุงเรื่องสปริงข้างหลังครับแล้วก็เรื่องอ่าตัววาล์วแล้วก็เรื่องห้องแก๊สครับให้แก๊สมันนิ่มขึ้น แล้วก็ gen สามเนี่ยแก๊สแก๊สน้อยลงครับแล้วก็น้ำมันหนืดขึ้นแล้วก็แก้เรื่องของสปริงสปริงด้านหลังเหมือนเดิมแต่ว่าข้างหลังทำโช้คใหม่เป็น upside down ก็คุ้มมาก <laughs> ตัวใหม่คุ้มสุดแล้วเพราะว่าเขาทำมาแข่งกับ จะแข่งกับตลาดด้วยครับตลาดเขาเริ่มแบบ
อ๋อ
คือคนไทยอะเริ่มทำของดีดีขึ้นแต่ราคาเบาย่อมเยา เราจะได้เปรียบเพราะเราเป็นผู้ผู้บริโภค มันก็จะไปแข่งกับพวกของจีนของอะไรได้สบายแล้ว
อ๋อ
ครับ อย่าง H-Drive อย่างเงี้ยก็มาจากไต้หวันแบรนด์ไต้หวันก็จะโดนแบรนด์ไทยกบมาเรื่อยๆอีกหน่อยคนก็จะอุดหนุนแบรนด์ไทยเยอะขึ้น
แต่ว่าให้ได้นี่ก็ดีใช่ไหมครับ
H-Drive ใช้ได้ครับแต่ว่า H-Drive จะติดถ้าใส่กับสิบเจ็ดอ่ะ H-Drive จะติดคมคมแน่นๆแข็งๆหน่อยๆครับจะไม่มีความรู้สึกว่ามันจะนุ่มอย่างนี้ครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับอ่าเขา calibrate มากลางๆอะครับแบบ
อ๋อ
H-Drive จับใส่กับรถเดิมอะผมว่าแม่งดีเลยสบายกำลังพอดีรถเดิมคือยางหนาๆนะครับ
ครับผม
อ่ายางหนาๆยางเล็กหน่อยยางหนาแต่ถ้ามาใส่กับขอบบางๆอย่างเงี้ย โอ้โหบอกเลย
มันก็จะดูเหมือนกระด้างใช่ไหมฮะ
กระด้างอยู่ครับ ถ้าเทียบกับคาริเบียนกระด้างกว่าครับกล้าบอกเลยว่ากระด้างกว่า
อ๋อ
แต่บางคนชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนชอบคมแน่น มุดหนักโยกหนักอะไรเงี้ย สนุกกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
บางคนอาจจะชอบอย่างนี้กว่า แต่ผมว่า gen ใหม่ดีกว่านี้เยอะครับ ถ้ามีงบแบบอยากเล่นอะไรเงี้ย ก็เล่นตัว gen ใหม่ก็ ข้างหลังจะเนียนกว่าครับ อย่างอย่างเมื่อกี้ผมข้ามมาข้างหลังมันจะรู้สึกแบบปักๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันจะรู้สึกแน่นๆแข็งๆครับถ้า gen ใหม่อะเขาปรับปรุงเรื่องของโช้คมาด้วยครับ เวลายุบยืดมันจะเนียนยุบยุบนุ่มปุ๊บ
อืม
นุ่มแล้วก็แน่นดีกำลังพอดี
จะต้อง
ครับ
มีงบต้องลองดู
ใช่ครับ ข้างหลังปรับเป็น upside down ก็จะได้เปรียบครับข้างหลังเวลาเป็น upside down ห้องแก๊สมันจะไปยุไปย้ายไปอยู่ข้างบนครับมันเหมือนกลับหัวครับ
อ๋อ
เวลาช่วงยุบปุ๊บเราจะรู้สึกมันนุ่มเพราะน้ำมันก่อนครับมันกระแทกปุ๊บ มันลงไปได้ไวกว่าแล้วก็ค่อยไปหนืดไปหนืดช่วยแรงดันแก๊สมันจะช่วยแรงดัน มันก็จะได้ feel ค่อนข้าง perfect นะผมว่า perfect ดี ลองขับเล่นลูกของลูกค้าแบบ สองสามคันแล้วอะที่ติดไปก็
อ๋อ
ลูกค้า happy ล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดนะผมติดไปคันหนึ่งยางหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าขอบสิบหกยางบางเชียบเลย แล้วก็แบบขับเนี่ยวิ่งแล้วก็ไปทางขรุขระลูกรังข้างหลังอะไรเงี้ย เออแบบลูดลูดดีอะลูดแบบ ก้อนหินแบบนูนๆปูดๆอะไรเงี้ยก็เก็บเก็บได้ดีหมด ของก็อาจจะปล่อยขายแบบ แปดเก้าพันหมื่นหรือหมื่นหน่อยๆอย่างอย่างมากอะไรเงี้ยครับถ้าไม่มีประกันก็เล่นกันไม่ข้ามหมื่น มีงบก็มาเล่นตัวใหม่ก็สบายขึ้นเยอะครับ